ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ก็วันนี้นะคะบี้ก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ก็ราศีเมถุนลัคนาเมถุนสามารถที่จะดูวันที่ได้ที่ช่อง description นะคะของบาร์บี้ ก็การแบ่งวันที่สำหรับช่องนี้นะคะ เป็นการแบ่งแบบตะวันตกเนาะก็สามารถที่จะดูได้ด้านล่างนะคะบี้ทิ้งรายละเอียดเอาไว้นะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading คือการอ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวอยากซื้อของนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์นะคะบี้ทิ้งในช่อง description ด้านล่างแล้วก็ช่องคอมเมนต์นะคะ ก็เข้ามาดูกันได้นะ ก็ประชาสัมพันธ์เนาะสำหรับใครที่มาดูดวงส่วนตัวกับบี้นะคะ เดี๋ยวบี้จะแจกอันนี้นะ สุ่มแจกนะคะ ทุกยอด เก้าสิบเก้า บาท บี้จะใส่ฉลากไว้แบบนี้นะ แล้วก็มาสุ่มต้นเดือนหน้านะคะ ทุกคน อันนี้ให้สิทธิ์ถึงสิ้นเดือนนะคะ ใครที่ซื้อของบี้ก็จะจับฉลากด้วยนะคะ แจกที่รักทุกคน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เอ่อแม่ย่านาคนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้บูชาท่าน ท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บี้นับถือ แล้วก็อยากจะให้ลูกดวงที่มีบุญสัมพันธ์ช่องบี้นะคะ ได้นับถือด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากเออซื้อของนะคะ ก็น้ำพริกจ้า น้ำพริกยั่วๆบดๆ อันนี้น้ำพริกแคบหมูคือชิ้นใหญ่มาก ซองเล็กนะคะสามถุงร้อยซองใหญ่หนึ่งร้อยบาทนะคะ กินยั่วอีกแล้ว ฉันรู้สึกแบบว่าดีใจมากๆเลยทุกครั้งที่ได้อัดคลิป เพราะว่ามันจะเป็นโอกาสนะคะที่ได้กิน เพราะว่ามีอยู่ห่อเดียว นอกนั้นเป็นของลูกค้าหมด เราซื้อมาห่อเดียว เรามาจะมาโปรโมท อืม กรอบมาก <coughs> มีฝั่งแบบ มันมีแบบเผ็ดน้อยเผ็ดมากด้วยนะกินกับข้าวคือยั่วมาก อันนี้ไม่กินไปบ้างแล้วนะคะ ไม่เอา กินชิ้นเดียวพอเดี๋ยวอ้วน อือหือ กินกับข้าวสวยร้อนๆ มีน้ำพริกปลาสลิด น้ำพริกหนังไก่กรอบนะคะ นี่อันนี้เมนูใหม่เนาะ น้ำพริกแกบหมู น้ำพริกกากหมู น้ำพริกนรก ปลาย่าง โหร้อนๆ บอกเลยนะ อันนี้กล้าเคลมเลยว่าใช้วัตถุดิบดีมาก แล้วก็ต้นทุนสูงมาก อันนี้ไม่กล้าพูดเลยนะคะ เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับความเชื่อ ถ้าหากว่าเราทำอะไรที่มันแย่ๆนะคะ มันก็ไม่มีใครเชื่อถือเรา ถูกไหม คือการแต่งตัว นิสัยใจคอ หน้าตาเราก็ไม่น่าเชื่อถืออยู่แล้ว เข้าใจที่พูดปะ ดังนั้นเราต้องรักษาคุณภาพ แล้วก็ต้องทำสินค้าดีๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้กินของดีๆ ดังนั้นเนี่ย ถึงหน้าตาจะดูไม่น่าเชื่อถือ แต่ว่าเราทำด้วยความจริงใจนะคะ <laughs> โอเคนะ คลิปราศี คลิปราศีนะจ๊ะ จะ อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ คลิปราศีจะแบ่งออกเป็นสถานะมีแฟนแล้วโสดนะคะ โสดไม่ชัดเจนนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ขอพลังงานไพ่หน่อย ดวงความรักของคุณเป็นยังไงบ้างคะ มาค่ะ ราศีเมถุน Seven of Cups ค่ะ ใบแรกก็เจ็ดถ้วยเลย Wheel of Fortune อ้าว ไพ่ Four of Pentacles เอ่อ การเปิดของบี้นะคะ บี้จะเปิดพื้นดวงนะ ดูแบบ YouTube นะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแบบนี้ก็เลือกแบบอัดคลิปนะคะ High Priestess ค่ะ สามดาบ โอ้ my god ทำไมช่องของฉันมันเป็นรักสามเศร้าทาโร่ขนาดนี้ฉันรู้สึกแบบว่า ไม่โอเคเลย Two of Pentacles The Tower ค่ะ Six of Swords Hierophant ทางที่รักสามเศร้าต้องจบ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ Justice ค่ะ Ace of Pentacles Two of Pentacles <coughs> The Devil Seven of Wands Seven of Pentacles King of Wands Eight of Swords ไพ่ Strength Hangman <laughs> จะไม่รักสามเศร้าได้ไงกราบสวัสดีนะคะไพ่ช่องเทพธิดาบาร์บี้นะคะ เอ่อ รักสามเศร้าทาโร่กราบสวัสดีค่ะ <laughs> มึงจะรักสามเศร้าทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ ทำไมเหรอคะ เมืองไทย เมืองพุทธ เมืองแห่งรักสามเศร้าถูกไหม เฮ้ย ความรักนี่มันเป็นอะไรที่แบบซับซ้อนจริงๆนะคะ Seven of Cups บวกกับไพ่ Justice ค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง คือพี่รู้สึกว่าพลังงานของคุณนะ อันนี้ยังไม่ได้แยกสถานะใดอย่างใด แต่ว่ามันเป็นพลังงานแห่งการรอคอย อาจจะรอคอยคนรักเก่ากลับมา คนที่เขาแบบ ไม่ได้จริงใจกับเราขนาดนั้น คนที่เขาก่อเจ้าชู้ คนที่เขาก็แบบว่า เหมือนแบบมีตัวเลือกมากมายอะไรอย่างเงี้ย และถ้าเรากลับเข้าไปเนี่ย เราอาจจะเป็น High Priestess คือเราอาจจะกลับเข้าไปเป็นมือที่สามของครอบครัวของเขา แฟนของเขา ความรักของเขาก็ได้ หรือว่าถ้าเรากลับเข้าไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันอาจจะแบบมันไม่ดีอ่ะ มันคือเป็นรักสามเศร้าได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เท่าที่พี่มองเห็น อ่ะ อยากจะบอกว่านะไงต่อ จริงๆอ่ะของคนมีคู่ก่อนละกันเนาะ Justice ของคนมีคู่พี่ไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองอะ คุณมั่นใจหรือเปล่าว่าคู่ของคุณอะเขาแบบมีคุณแค่คนเดียวไหม ไม่ว่าคุณจะมาก่อนหรือมาทีหลัง นะคะ คือคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความลับนะ หมายถึงว่าบางทีคุณอาจจะแบบอ่านใจเขาก็ยากเหมือนกันนะว่าจริงๆเขาคิดอะไรอยู่ แล้วก็บางทีเขามีสเปซของเขาอะแบบว่ามือถือไม่ให้จับ เอ่อ หรือว่าแบบว่าไม่ไม่ยอมเปิดเผยบ่งบอกอะไรเลยกับเกี่ยวกับคุณอะไรอย่างเงี้ย นะ เหมือนกับว่าตัวเขาเองก็มามาไปไปนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เอออาจจะยังไม่ได้เปิดเผยชัดเจนด้วย แล้วก็เหมือนแบบตัวเขาเองยังทำตัวแบบ อาจจะไม่ลงโซเชียลว่าคบกันแบบทำตัวเหมือนโสดอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Two of Pentacles ก็นั่นแหละทำตัวเหมือนเป็นคนโสดนะคะ ดูเหมือนแบบว่าหวงพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบไม่ไม่ค่อยได้แบบจริงใจ เท่าไหร่ แบบดูมีความลับเยอะนะคะ เหมือนตัวคนของคุณนะคุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาดูมีความลับเยอะจัง อยากกินคำนึงขอกินเลยนะ อ๋ออยากเอาของกินมาอยู่กับเทพธิดาบาร์บี้ ถ้าพูดหยาบๆเลยคือแดกทั้งวัน <laughs> เออคือแบบ เขาอาจจะแบบไม่ค่อยเปิดเผยตัวคุณนะ แล้วก็แบบเหมือนทำตัวมีลับลมคมในแบบยุ่งอะ แบบไม่ค่อยมีเวลาให้คุณอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขามีใครบอกวะจริงๆนะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะกันด้วยนะ แบบมีปากเสียงกันอะไรเงี้ย แบบความไม่น่าไว้วางใจ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะรู้ว่าคนคนเนี้ย คนที่คุณคบหาอยู่ คนที่คุณแบบมี something รู้สึกดีต่อกันอะไรเงี้ย คนเนี้ย คุณอาจจะรู้ดีอยู่แก่ใจแหละว่าเขาแบบ เขา ไม่ได้เจ้าคือเขาเจ้าชู้อ่ะเขาไม่ได้แบบว่านิสัยแบบโหรักเดียวใจเดียวเลยทั้งนั้นแม่งแบบ popular ชิบหายเลยแบบว่ามีคนมาชอบเยอะแล้วก็เจ้าชู้อ่ะเจ้าชู้แบบโอ้โหดู choice สิอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะจะต้องไป fight กับเอ บุคคลอะไรมากมายที่เข้ามาในชีวิตของ คนคนนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะเยอะมากนะคะ choice เยอะจริงๆ ประมาณนั้นก็คือ ต้องไปสู้รบปรบตีกันนะสู้รบปรบตีกันนะคะก็คือจับได้ตลอดแหละหลายๆครั้งว่าเขามีใครก็คือแบบ คือพี่รู้สึกว่าคุณทนอะ อืมชาวราศีเมถุนคือคุณทนทั้งที่เจ็บก็ยังรักไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือแบบทนอะแบบยอมเจ็บอะเพื่อที่จะให้เขามี แบบเหมือนอยู่กับเราต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแกล้งยอมโง่นะคะจนตอนนี้แยกไม่ออกแล้วว่า <laughs> คือพี่พูดแรงไปปะวะแต่แบบ บางทีแม่งคนเราเนาะต้องการขอสตินิดนึงนะคะบางคนไปดูดวงส่วนตัวกับบี้ก็บอกว่าน้องบี้จัดแรงๆเลยค่ะพี่ไม่ไหวแล้ว ต้องแบบหนักอาการโคม่าจริงๆถึงจะมาดูดวงกับเราแล้วก็แบบว่าไม่ไหวแล้วขอแบบแรงๆเลยค่ะแบบรับได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบยังไงอะ เบลรู้สึกว่า คือคุณก็ยอมอะเหมือนแบบเหมือนทำตัวเหมือนนางเอกละครอะแบบ ฉันยอมปิดหูปิดตาเพื่อเธอฉันยอมแบบว่าให้เธอไปมีใคร ขอแค่เหมือนในละครไทยน้ำเน่าอ่ะแบบประมาณว่าเธอจะไปมีใครก็ได้นะเธอจะไปเที่ยวเราก็ได้นะเธอจะไปซื้อบริการนู่นนี่นั่นก็ได้นะขอแค่แบบว่าเอออย่าจริงจังอย่ามีเป็นตัวเป็นตนโอ๊ยน้ำเน่านะคะถ้าคุณ accept ถ้าคุณยอมรับอะไรแบบนี้ชีวิตของคุณก็ต้องเจอแบบนี้ตลอดนะคะก็คือเจอผู้ชายเหี้ยหรือว่าผู้หญิงเหี้ยแบบเจอคนที่ทำร้ายจิตใจคุณไปตลอดถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นนางเอกในละครเหรอโหชีวิตจริงแม่งโคตรโหดร้ายเลยนะขอบอกให้เอาจริงโลกแห่งความเป็นจริงมันโหดร้ายจริงๆนะคะหรือว่าคนคนนี้เขาอาจจะแบบมีตัวเลือกมากมายก็จริงแต่เขาอาจจะ support คุณเรื่องเงินอาจจะมีเรื่องของเงิน ที่เกี่ยวข้องกันหรือว่าตัวคุณเองมีผลประโยชน์กับเขาหรือตัวเขาเองมีผลประโยชน์กับคุณมันมีเรื่องของเงินทองแล้วก็ผลประโยชน์อะไรบางอย่างระหว่างคุณกับเขานะที่มันทำให้คุณกับเขายังต้องคบกันไปต่อหรือว่ายังอยู่ด้วยกันหรือว่ายังตัดกันไม่ขาดนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการตกลงข้อเงินทองหรืออะไรอย่างเงี้ยการช่วยเหลือ support เรื่องเงินทองมันก็เลยต้องอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ อ่าแล้วถามว่าแล้วยังไงต่อไปนะคะความสัมพันธ์คุณกับเขาก็ยังไม่จบกันหรอกแต่ว่ามันเป็น toxic relationship น่ะ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เออไม่ใช่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่หยุดอะเออไม่พอสักทีนะคะไม่รู้ว่าฉันดีไม่พอหรือว่าเธอไม่พอสักทีกันแน่นะอันนี้คือสำหรับคนที่มาก่อนแล้วก็คนที่เจ็บช้ำเนอะแต่สำหรับคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมามาที่หลังแต่ก็เป็นคู่แหละเขาก็คือคู่ของฉันแหละฉันเข้ามาดูดวงในอันเนี้ยก็ก็ดูแบบความรักที่มีคู่แหละก็เขาก็คือคู่ฉันไงแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่คู่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะไม่ไม่ใช่คู่จริงๆอะเออเป็นคู่ที่แบบ นั่นแหละละไว้ในฐานที่เข้าใจเป็นคู่ที่แบบ เออเป็นคู่ของคนอื่นด้วยแล้วก็เป็นคู่ของฉันด้วยฉันคือคนในความลับอะไรเงี้ยคือถ้าคุณเป็นแบบนี้คือพี่บอกเลยว่าขึ้นไปจัสติกนะคะต่อให้เขามีใครกี่คนมากมายกี่หมื่นร้อยคนยังไงเขาก็เลือกครอบครัวของเขาหรือคนของเขาจริงๆก็ให้ระวังว่าเขาจะหลอกเราด้วยนะคะก็มันเป็นรักสามเศร้าอ่ะเออเหมือนคุณกำลังรอ เหมือนคุณคบกับคนคนนึงแล้วคุณไม่รู้ว่าอนาคตมันไปทางไหนอ่ะคือพี่รู้สึกว่าอย่างนี้นะสำหรับคนมีคู่อ่ะเหมือนมีก็เหมือนไม่มีมีไปก็ไม่รู้ว่าคือไม่กล้าอวดในโซเชียลเดี๋ยวเดี๋ยวคนของเราไปซ้ำกับคนคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าแบบ เดี๋ยวแบบมองอนาคตไม่เห็นอะเออที่มันจะไปได้ดีกว่านี้นะคะซึ่งบี้บอกเลยว่ามันก็ไม่เห็นจริงๆอะเพราะว่าตัวเขาเองก็ยังไม่รู้จักพอนะประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวดู Romantic Angel หน่อย นี่ฉันยังดีไม่พอ หรือเธอไม่พอสักที Very soon ที่ฉันทำทุกๆอย่าง Give your relationship a chance เขาจะชอบมาแบบมาขอโอกาสแต่ก็ไม่ไม่รู้จักแก้ตัวเข้าใจที่พูดปะ หมายถึงว่าแบบ คำเหมือนจะดีอะไอช่วงแบบเหมือนเหมือนจะสำนึกอะแต่สุดท้ายมันก็สันดานเดิมอะ เฮ้ย สิ่งที่ไพ่แนะนำเหรอ ไม่รู้อะไม่ว่า เท่าที่ดูจากราศีเมถุนน่าจะเจ็บให้สุดและหยุดที่พอคือเพราะว่าพอคุณก็แบบแบบอีกคนนึงก็อีกคนนึงก็แบบไม่รู้จักพอส่วนตัวคุณก็เจ็บเท่าไหร่ก็ยังไม่พออ่ะคือมันเป็นอะไรที่ศีลเสมอกันมากเลยนะ ตัวคุณเองเจ็บแล้วเจ็บอีกก็ไม่เป็นไรขอให้กูได้เป็นที่หนึ่งในใจก็พอกูจะโดนดาบแทงกูจะเจ็บปวดแค่ไหนคือคุณตัดเขาไม่ได้อ่ะคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกเหมือนแบบตัวคุณเองขาดเขาไม่ได้อ่ะถ้าคุณรู้สึกขนาดนั้นก็ไม่ต้องมามีความสุขหรอกในชีวิตจริงเพราะว่าคุณไม่ได้รักตัวเองเลยคุณยอมให้เขาทิ่มแทงใจขอแค่มีคนคนนี้เกาะแข้งเกาะขาขอให้มีเขาอยู่ในชีวิตก็พอชีวิตฉันไม่ต้องการอะไรหรอกความส่งความสุขอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยบอกเลย episode นี้ก็ยังไม่เลิกกันอีกคนนึงก็ไม่รู้จักพอไม่รู้จักปรับปรุงนะก็มาขอโทษนู่นนี่นั่นนะคะขอโอกาสแต่คุณก็ใจอ่อนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจ็บไม่รู้จักจำมันก็เลยทำให้ เออมันก็เลยไปไหนจากกันไม่ได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็ตามนั้นนะก็ episode นี้ก็เรื่องราวเป็นประมาณนี้นะคะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอย่าไปใส่ใจมากถ้ามันเครียด เจอแต่พลังงานลบๆ <laughs> มาต่อนะคะสำหรับคนโสดไม่ชัดเจน โสดแล้วก็โสดสนิทนะ โสดไม่ชัดเจนโสดสนิทคืออะไร โสดไม่ชัดเจนดูดีๆ เขามีเจ้าของแล้วหรือยัง เขามีใครแล้วหรือเปล่าคนนี้บอกเลยนะ โหแบบตัวพ่ออะแบบคนเข้าหาเยอะอะแล้วก็แบบเลือกได้อะคิดว่าตัวเองหล่อมากหรอเออสวยมากขนาดไหน คือพี่ว่าเขาแบบมีช้อยส์เยอะอะแล้วก็คือเหมือนคุณรออะไรที่มันที่มันรู้อยู่แต่แรกว่าจะผิดหวังอะคือพี่รู้สึกว่าตัวคุณเองน่าจะมีสัญชาตญาณด้วยนะ หมายถึงว่าตัวคุณเองก็รู้อยู่แล้วว่า ว่ารอคนนี้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะมันเป็นคนแบบว่าไม่มีหัวใจใดๆ แล้วแบบ ไพ่ขึ้นมา deception อาจจะหลอกลวงเราด้วยนะ บางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ย จริงๆพี่ว่าคุณคนที่ไม่ชัดเจนคุณกำลังเสียเวลากับอะไรบางอย่าง แล้วบอกเลยว่าคุณรอเขามานานแล้วนะ รอความชัดเจน รอคำตอบ รอการปฏิกิริยาตอบสนอง รอเขาหยุดเจ้าชู้ รอเขาแบบ เออ คุณคิดว่าความดีจะชนะใจได้อะเอาจริงๆ แต่ว่าคุณให้กับคนที่ไม่รู้จักพอดังนั้นเนี่ยพี่บอกเลยว่าเปล่าประโยชน์ แล้วก็คุณรอไปเถอะใน episode นี้ รอไปเถอะจริงๆ มัน มัน นึกถึงเพลงนี้เลยค่ะ ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับคนอย่างเธอ ถ้ามึงเหี้ยก็เรื่องของมึง คือแบบว่าทำเท่าไหร่มันก็ไม่รู้จักพอสักที เข้าใจที่พูดป้าแบบดีเท่าไหร่มันก็ไม่ดีสำหรับเขาสักทีอ่ะ คือจริงๆอ่ะความรักของคุณมีค่านะ แต่ว่ามันไม่ได้ทุกคนที่มีค่าที่จะได้รับความรักของคุณ เข้าใจที่พูดป้า คืออย่าไปคิดว่าแบบเฮ้ยกูดียังไงวันหนึ่งกูต้องเอาความดีรักษาหรือเอาชนะจิตใจแบบเขาได้อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นโจรที่จะมาปล้นคุณแบบหมายถึงว่าจะมาเอาผลประโยชน์จากคุณ เออเขาจะสนใจไหมว่าคุณเป็นคนดีหรือไม่ดี กูจะปล้น กูจะเอาอ่ะ คนมันจะเอาอ่ะ คนมันได้รับอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนได้รับตลอดนะคะ แต่ว่าไม่เคยได้ทำอะไร ไม่เคยได้พยายามอะไรเพื่อคุณเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีเขาที่เขายังคุยกับคุณ ที่เขายังอยู่กับคุณเนี่ย ให้ดูดีๆนะ อาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ก็ได้นะคะ เขาก็เลยแบบว่าเหมือนกักคุณเอาไว้ แบบทำเหมือนเราสำคัญแหละ แต่เอาเข้าจริงก็คือไม่หรอก อืมเอาเข้าจริงก็ไม่ได้รู้จักพอ แต่ก็มีคำพูดสวยหรูมากมายให้ความหวังเรานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ด้วย การเงิน การ เอ่อ การเงินนะคะ อะไรประมาณเนี้ย สิ่งที่คุณคอยช่วยเหลือเขาได้ เขา เขาเห็นว่าคุณมีผลประโยชน์กับเขา เขาก็เลยยังอยู่ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของเซ็กก็ได้ด้วยนะคะ แบบเขาเห็นว่าคุณแบบแซ่บอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเอาไว้แบบ เฮ้ย ถ้าพี่พูดแล้วมันจะแรงไปวะวะ ก็มีเอาไว้กินน่ะ จบปะ แบบเอาไว้กินไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วย แบบ โอ๊ย ตาย ฉันเป็นหมอดูที่ปากหมาที่สุดเลย แต่แบบ หูก็ไพ่มันแรงอ่ะ แล้วพี่ต้องพูดยังไงอ่ะ แบบ ทำไมพี่ปากหมาขึ้นทุกวันเลยวะเนี่ย เออก็มันจริงๆคือแบบดูดีๆบางคนนะรู้อยู่แก่ใจเลยว่าแบบโหแม่งเจอกับเราแม่งทีไรไถเงินทุกทีเลยพี่เจอบ่อยมากนะคะทุกคนโดยเฉพาะผู้หญิงอะพี่ไม่คิดว่าผู้ชายสมัยนี้แม่งเกาะผู้หญิงแดกขนาดเนี้ย คือเอาจริงแบบโหแบบผู้หญิงแม่งเสียตัวแม่งยังต้องเสียใจแม่งเสียใจแม่งยังต้องเสียตังค์อีกเข้าใจที่พูดไหมเออวิว่ามันต้องโดนใจกับใครสักคนหนึ่งแหละที่แบบเออกำลังคิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยทุกวันนี้กูโดนหลอกปะวะอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแบบบ่อยมากแล้วแบบว่าผู้ชายแบบ คือไม่ได้ว่าเพศใครนะเอาจริงมันก็ความรักมันก็ ช่วยเหลือกันได้แต่ว่า ก็แค่งงๆอ่ะคือจริงๆผู้ชายก็ไม่ต้องเลี้ยงเราหรอกแต่ก็อย่ามาทำให้เราเดือดร้อนก็พอถูกไหมกุลสตรีเข้าใจว่าดังนั้นเนี่ย ก็มีสตินะคะจะรักใครก็มีสตินะรักแล้วจะมีคู่ทั้งทีนะคะเกิดมาชาตินี้ทั้งทีนะคะจริงๆเรามีสิทธิ์เลือกนะอย่ารักจนเสียสติไร้สาระเอ่ออย่ารักจนแบบโมไม่มองความเป็นจริงเลยนะว่ามันเกาะกูแดกอยู่แบบว่ารู้สึกว่ามันเหมือนมีปิงอะไรเกาะอยู่ข้างหลังนะคือรักแบบให้ลืมหูลืมตานิดนึงว่าเขารักเราเรารักเขาเนี่ยเราต้องช่วย support กันและชีวิตของเราดีขึ้นไม่ใช่ว่ารักรักกูดูดเงินกูรักกูดูดพลังงานลบๆเอ้ยดูดพลังงานดีๆจากกูไปเหลือแต่พลังงานลบๆรักกูแต่ชีวิตกูไม่เจริญสักทีหรือว่ารักกูแต่ว่า มันไม่ไปไหนต่ออ่ะมันมองเห็นอนาคตไม่ได้อันนี้ตัดเลยนะอย่าเสียเวลาจริงๆชีวิตคนมันสั้นนะมีสตินะคะพ่อแม่เลี้ยงมาแบบดูแลดิบดีนะคะทนุถนอมอย่าเอาตัวเอง ไปเจอสถานการณ์แย่ๆนะคะไม่ต้องโทษเวรโทษกรรมหรอกโทษตัวเองดีกว่านะเจ็บแล้วไม่รู้จักจำ <laughs> ด่าใครวะด่าตัวเองเปล่าอ่ะคนโสดละกันนะคะคนโสดโสดไง คนโสดเหรอ คนโสดห่วงห่วงความโสดตัวเองมากเลยอะจริงๆนะมีคนเข้าหาเยอะมากนะคะแต่ว่าก็ห่วงห่วงมากจริงๆความโสดของตัวเองยังคงไม่อยากมีใครนะคะบางคนเข้าหาธรรมะเลยค่ะสวดมนต์นั่งสมาธินะคะไปทางนั้นแล้วปลงปล่อยวางโลกใบนี้นะคะไม่มีอะไรเที่ยงธรรมอาจจะเจอความรักที่ช่ำชองมาโดยตลอดแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีช้อยส์เยอะมากแต่ว่าคุณอยากจะเลือกคนที่ดีที่สุดเพราะว่าคุณก็เจออะไรมาเยอะเหมือนกันนะคะกับเรื่องของความรักนะเจอหมายถึงว่า เจอคนที่เข้ามาหลอกเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วเจอคนที่เขาแบบไม่โอเคมานะคะโดนหลอกโดนอะไรมาก็เยอะนะเจ็บมาเยอะนะรู้สึกว่าคนโสดเนี่ยจะเป็นคนที่เจ็บแล้วจำมากกว่านะคะก็เลยค่อนข้างแบบใช้เวลาเพราะว่าคุณกลัวนะคะอาจจะเป็นแผลสดด้วยเท่าที่พี่มองนะอาจจะเพิ่งไปเป็นมือที่สามของใครมาแบบโดนหลอกว่าเอ้ามึงไม่มีเมียนี่หว่าแต่แบบว่าสุดท้ายเอ้าพบเมียได้หรอหรือว่ามีแฟนแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะโดนหลอกแบบนอกใจอะไรเงี้ย นะคะก็เพิ่งโดนแผลสดมาแหละมันก็เลยเข็ด เออก็คือคุณอาจจะใช้เวลาอยากจะใช้เวลาดูใครสักคนหนึ่งแบบนานๆกว่านี้นะคะยังไม่ได้พร้อมที่จะมีใครณเวลานี้คือยังคงแบบ เหมือนกับ เออปล่อยไปอะแบบให้ ให้เวลามันเป็นคำตอบละกัน ตอนนี้กูกูหลอนๆอยู่นะ ในเรื่องของความรักมีคนเข้ามาก็จริงแต่คุณรู้สึกว่าอยากจะได้คนที่มันยุติธรรมจริงๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะเป็นสายเปย์ไปเยอะ แล้วก็เสียตังค์ไปเยอะนะกับความรัก หรือว่าอาจจะแบบว่าไม่เสียตังค์ก็เสียใจนะคะ ไปเยอะมากๆ คือทุ่มเทไปมากๆ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้หาอะไรกลับมาเลย ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้าเกิดครั้งหน้าเราจะมีความรักครั้งทีเนี่ย กูต้องมีให้แบบมันแฟร์ๆอ่ะหมายถึงเขารักเราแล้วเราก็รักเขา ไม่ใช่ว่าแบบรักแม่งคนเดียวไม่ลืมหูลืมตา สุดท้ายแบบมากอบโกยผลประโยชน์แล้วก็ไปอะไรเงี้ย คือคุณค่อนข้างเข็ดกับความรักนะคะ ก็จะมีคนโสดเนี่ยแหละที่เจ็บแล้วจำนะ ก็อย่างที่บอกค่ะ episode นี้ก็คงยังไม่มีใคร ก็คือเฝ้าดูไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เหตุผลในการตัดสินใจแบบใช้สติ คุณอยากจะใช้สติในการตัดสินใจแล้วคุณก็อยากจะดูดีๆอ่ะ เพราะว่าคุณอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนด้วย คุณอยากจะให้ คือคุณอยากจะให้ทุกอย่างมันยุติธรรมมากที่สุด แล้วคุณค่อนข้างรักตัวเองมากขึ้นนะคะ คนโสด คือหมายถึงว่าถ้ามันไม่แฟร์ ถ้าคุณไม่ชัดเจนกับเรา เราก็ไม่มี ถ้าคุณไม่พิสูจน์ว่าคุณชอบเราจริงๆ ถ้าคุณไม่พาไปบ้าน ถ้าคุณไม่แบบเปิดตัวกับเรา เราก็จะไม่คบอะไรอย่างเงี้ย คือคนโสดค่อนข้างหยิ่งในศักดิ์ศรี แล้วก็มีความรักตัวเอง pay attention กับตัวเองมากๆนะคะ มันไม่ได้แปลว่าคุณแบบอยู่ดีๆก็มารักตัวเองนะ คือคุณเจ็บมาเยอะเหมือนกัน แล้วก็นี่ว่าแผลมันค่อนข้างสดด้วยนะคะ เพิ่งโดนหลอกมานั่นเองนะ ก็เลยอยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ใช้เวลาในการพิจารณานานๆนิดหนึ่งนะคะ ไม่อยากจะเสียใจอีกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนะสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัว อยากเอ่อซื้อของนะคะ support บี้ก็สามารถที่จะ add ไลน์ด้านล่างไว้เลยนะคะ ไว้เจอกันนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดี คำพูดวาจาใดที่ไม่ดีหรือว่าแบบแรงเกินไปนิดนึง บี้ขออภัยด้วยนะคะ มันเป็นเอ่ออรรถรสแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ไพ่เขาสื่อสารมา บี้ก็มีหน้าที่แบบนี้ บี้ก็ต้องพูดไปแบบนั้นนะคะ ขออภัยด้วยนะ ถ้าใครไม่พอใจอะไรยังไงนะคะ ก็กดติดตามบี้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ ไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย